สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เราจะมาดูหุ้นน่าสนใจวันที่ 29 เมษายน 2565 นะครับเป็นวัน สุดท้ายนะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับว่าหุ้นกลุ่มไหนนี่น่าสนใจนะครับ การที่เราจะมาดูว่าหุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจเนี่ยเราต้อง compare sector กันก่อนนะครับ อ่ะ พอ compare เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดู 5 วันล่าสุดนะครับ 5 วันล่าสุดถ้า 1 เดือนล่าสุดกลุ่มไหนมานะ กลุ่มไหนมาก็ กลุ่มพรูฟกลุ่มทัวร์นะครับกลุ่ม ประกันนะแต่ว่าถ้า 5 วันที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มไหนมานะครับก็คือกลุ่มทัวร์นะกลุ่มทัวร์มานะครับคราวนี้เนี่ยเราจะมา โฟกัส ในหุ้นที่เป็นกลุ่มทัวร์นะครับเพราะว่าอะไร มีคนท่องเที่ยวเยอะนะมีคนท่องเที่ยวเยอะแล้ว ก็มียอดจองนี่ <coughs> พอสมควรนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ เอเชียโฮเทล ตัวนี้ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรแล้วก็ขึ้นแรงลงแรงด้วยนะเอเชียเนี่ย นะเมื่อวัน เนี้ยวันที่28มีนานี่โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับขึ้นฟูดแล้วก็ลงฟูดลงมานะดีที่ปิดบวกนะครับอ่ะ เอเชีย ถือว่าใช้ได้นะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ Beyond แนวโน้ม sideway แบบนี้นะครับไม่เอานะ อ่ะตรงนี้ สวยนะสำหรับตัว CENTEL นะครับสวยเป็นแนวโน้มขาขึ้นขึ้นมาเลยนะเห็นไหม ขึ้นมานะครับ แนวรับอยู่ที่41บาท50สตางค์แนวต้านอยู่ที่47บาท25สตางค์นะครับอันนี้ ถือว่าสวยนะ CENTEL ถือว่าสวยนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ โรงแรมดุสิตเป็นไงโรงแรมดุสิตเป็นแนวโน้ม sideway นะครับเป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบนะเห็นปะ เขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ เทรดให้ได้เปรียบรอ8บาท65 9บาทดีกว่านะครับตอนนี้ มันขึ้นไปชนแนวต้านแล้วไม่ผ่านนะ ตัวถัดมาเอราวัณเห็นปะเอราวัณขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆแนวรับอยู่ที่3บาท56สตางค์แนวต้าน4บาท18แล้วก็5บาทนะเอราวัณค่อนข้างสวยงามนะ แกรนอันนี้ไม่เอานะอยู่ใต้เส้น Royal Orchid อันนี้อยู่ใต้เส้นไม่เอานะครับ SHR ตัวนี้ S Hotel and Resort นะ อันนี้สวยนะครับสวยนะ ตอนนี้คนที่มีของเลื่อน stop loss นะมาวางไว้ที่4บาท26นะครับแนวต้านอยู่ที่5บาท20นะครับแนวต้านอยู่ที่5บาท20นะ วรันดา วีรันดานะวีรันดารีสอร์ทตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้านที่6.60 บาทผ่านไม่ได้โดนตบร่วงลงมานะครับ ก็ถือยังถือว่าใช้ได้นะแนวรับของเขาอยู่ที่6.30 บาทนะสำหรับ วีรันดานะ หุ้น กลุ่มทัวร์ที่สวยๆก็มีตัวนี้นะ มี เซนเทล เอราวันนะแล้วก็ SHR นะ3ตัวนะครับ3ตัว ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจดูนะว่า คุณจะกล้าเทรดไหมหุ้นที่เป็นกลุ่มโรงแรมเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ดูงบการเงินอาจจะไม่กล้าเทรดนะแต่ว่าถ้า เราดูที่กราฟเนี่ยโอ้โห มันบอกให้ซื้อสักพักละตั้งแต่29มีนานะตัวนี้ SHR นะ29มีนานะลองดูเอราวัณสิ พร้อมๆกันนะ โซนเดียวกันนะ ยืนเหนือ EMA 75เนี่ยมีนาเริ่มเห็น นะครับเซนเทลนะ เห็นไหมประมาณมีนา เริ่มมานะครับ โอเคนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับ CENTEL เอราวัณ SHR ลองดูว่าชอบตัวไหนนะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ